สวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาวปิ่นธิดาค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับเสือพ่นไฟแล้วก็หมีพ่นไฟนะคะ ในประเด็นร้อนที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันมาแล้วนะคะก็ในประเด็นนี้นะคะ เป็นการ copycat ค่ะ การ copycat นะคะก็คือการสร้างความเข้าใจผิดให้กับผู้บริโภคกลุ่มบนรายได้จากการลอกเลียนแบบนะคะ copycat นะคะ คือการ copy แบรนด์ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แต่ว่าทำแบรนด์ขึ้นมาใหม่แล้วก็ปรับเปลี่ยนแค่เล็กน้อยค่ะ
แบรนด์เสือพ่นไฟนะครับ เป็นแบรนด์ White Tiger by Social Club นะครับ เปิดตัวในปี 2018 และมีจุดเด่นในการ สร้าง การเสิร์ฟชานมด้วยการเสิร์ฟผ่านปากเสือครับ ซึ่งเป็นกิมมิคทำให้ผู้คนจดจำได้อย่างดีนะครับแล้วก็แบรนด์หมีพ่นไฟนะครับ เปิดตัวในเดือนสิงหาคม 2019 นะครับ แล้วก็ขยายตัวอย่างรวดเร็ว โดยการเปิดสาขามากกว่า 200 สาขาในประเทศไทยนะครับ ภายในระยะเวลา 2 ปี เป็นแบรนด์ที่มีจุดเด่นในตัวเองในการนำเสนอด้านการใช้หมีเป็นสัญลักษณ์ครับ
ค่ะและความแตกต่างที่คล้ายคลึงของสองแบรนด์นี้นะคะ ก็คือ แบรนด์หมีพ่นไฟแล้วก็เสือพ่นไฟนะคะ เป็นแบรนด์ที่ทำธุรกิจชานมไข่มุกเหมือนกันค่ะ โดยแบรนด์หมีพ่นไฟนะคะ ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Fire Bear นะคะ ส่วน แบรนด์เสือพ่นไฟนะคะ ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Fire Tiger ค่ะ แล้วก็ทำผลิตมาตามโดยการเสิร์ฟชานมนะคะ จากขวดเสืออ้าปากนะคะ ส่วนแบรนด์หมีพ่นไฟนะคะเสิร์ฟชานมจาก ขวดเสืออ้าปากค่ะ ซึ่งทำให้เกิดการเข้าใจผิดจากกลุ่มผู้บริโภคได้ค่ะว่าเป็นแบรนด์เดียวกันนะคะ
เครื่องหมายการค้านะครับ เป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่งนะครับ หมายถึงเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นะครับ หรือว่าตราสินค้าในการบริการเพื่อแสดงสินค้าหรือบริการที่ใช้กับสินค้านะครับ
ครับเครื่องหมายทางการค้าประกอบไปด้วยหนึ่งเครื่องหมายทางการค้าหรือว่า trademark นะครับคือเครื่องหมายที่ใช้เป็นเครื่องหมายที่เกี่ยวข้องกับสินค้า เพื่อแสดงว่าสินค้าที่ใช้เนี่ยเครื่องหมายนั้นแตกต่างกับสินค้าที่เครื่องหมายการค้าของคนอื่นเช่น Breeze มาม่ากระทิงแดงเป็นต้นครับสองเครื่องหมายการบริการ Service Mark คือเครื่องหมายที่ใช้ในการเป็นเครื่องหมายเกี่ยวข้องกับการบริการ เพื่อแสดงว่าการบริการนั้น เครื่องหมายนั้นแตกต่างกับการบริการการใช้เครื่องหมายอื่น บริการของคนอื่น เช่น เครื่องหมายของการสายการบิน ธนาคารหรือว่าโรงแรมนะครับ สามเครื่องหมายรับรอง Certification Mark คือเครื่องหมายที่เจ้าของเครื่องหมายรับรองใช้เป็นเครื่องหมาย หรือเกี่ยวข้องกับสินค้าและบริการของคนอื่น เพื่อเป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพของสินค้า หรือการบริการนั้นเช่น เซลล์ชวนชิม แม่ช้อยนางรำฮาลาลเป็นต้นครับ ส่วนสี่เครื่องหมายร่วม Collective Mark คือเครื่องหมายการค้าหรือเครื่องหมายการใช้บริการที่ใช้โดยบริษัทหรือวิสาหกิจในกลุ่มเดียวกัน หรือ โดยสมาชิกของสมาคมกลุ่มบุคคลหรือองค์กรอื่น ของรัฐหรือเอกชน เช่น ตราช้างของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดเป็นต้นครับ
ต่อไปเป็นบทสรุปนะครับ คดีนี้ศาลวินิจฉัยข้อกฎหมายหลายส่วนโดยเฉพาะความคุ้มครองเกี่ยวกับหลักกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาที่เรียกว่าสิทธิแบรนด์นะครับ หรือความคุ้มครอง การตกแต่งรูปลักษณะของสินค้าและบริการซึ่งศาลเห็นว่าการใช้เครื่องหมายทางการค้า ชื่อการบริการและการค้าให้ลูกค้าผ่านประติมากรรมของสัตว์เป็นการละเมิดครับ
ต่อมาครับคำถามที่เป็นในกลุ่มก็คือใครมาก่อนกันเราแค่ชานมไฟในเดือนมาก่อนเราไม่ใช้ไฟ เป็นแม่นมชา ของการประกอบไทยตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้วซึ่งเปิดสาขาแรกที่เรื่องไปวันซอย3เริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่เดือนมิถุนายน2561ปัจจุบันชานมไข่มุกไฟไทเกอร์หรือเสือไฟมี10สาขาในประเทศและ3สาขาทั่วโลกได้แก่ประเทศมาเลอินโดนีเซียฟิลิปปินส์กัมพูชาและจีนและสาขาใหม่ที่ประเทศอเมริกา ในต้นปี 2565สถานที่แบรนด์ชานมไข่มุกไฟ ไฟเบอร์แบร์ทั่วไทยมีจำนวนสาขามากกว่า200สาขาทั่วประเทศในระยะเวลา 2 ปีตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2562 ซึ่งในความผิดเป็นมาตรา 109 ผู้ใดที่ใช้เครื่องหมายทางการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือปลอมแปลงเครื่องหมายทางการค้าของผู้อื่นจะต้องรับโทษจำคุกในความผิดละเมิดเครื่องหมายการค้าตามพรบเครื่องหมายการค้าพ.ศ. 2534 ปรับในทางการค้าผู้พิพากษาได้จำเลยร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์จำนวน10 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยหารเดือนละ1,000 บาท นับตั้งแต่วันฟ้องจนกว่าจำเลยฟ้องยุติการกระทำละเมิดดังกล่าวซึ่งเรื่องคดีนี้เป็นเรื่องคดีของแดงที่พ.170/2564คดีแพ่งหรืออาญาในเรื่องของอาญา
ครับ สุดท้ายเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ